อ่าหวัดดีเพื่อน นั่งก่อนนั่งก่อน <coughs> อาจารย์สอนไปเยอะเลย เน้นฎีกาสำคัญสำคัญหลายเรื่องเลยนะ ฉันจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยนะ
โอ้ ขอบใจมากเลยเพื่อน สัปดาห์ก่อนฉันติดธุระสำคัญมาก ตามอ่านไม่ทันจริงๆเล่าให้ฉันฟังหน่อยนะ เริ่มจากเรื่องกรรมการต่อเลยใช่ไหม
ใช่ เราเริ่มที่สถานะของกรรมการนิดหนึ่งก่อน อาจารย์ทวนว่ากรรมการอาจสวมหมวกหลายใบก็ได้ เช่น อาจมีฐานะเป็นลูกจ้างของบริษัทด้วย แต่ที่สำคัญคือเราเรียนเฉพาะคณะกรรมการที่ที่ประชุมผู้ถือหุ้นเลือกมาตามกฎหมายบริษัทเท่านั้น
เข้าใจแล้ว แล้วเรื่องการแต่งตั้งกรรมการชุดแรกเป็นยังไงบ้าง
กรรมการชุดแรกจะมาจากการเลือกตั้งในที่ประชุมจัดตั้งบริษัทตามมาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดหก หน้าที่แรกของเขาก็คือ เรียกเก็บเงินค่าหุ้นอย่างน้อยร้อยละ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประเด็นที่อาจารย์เน้นมากๆ คือ เรื่องผู้ถือหุ้นจะเลือกตัวเองเป็นกรรมการได้หรือไม่ อาจารย์ยกประเด็นที่ว่ามันถือเป็นส่วนได้เสียพิเศษ ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งแปดห้า หรือเปล่า ซึ่งศาลฎีกาตัดสินชัดเจนแล้วนะ
แล้วศาลฎีกาว่ายังไงเหรอเพื่อน
ศาลฎีกายืนยันว่าการเลือกตัวผู้ถือหุ้นเอง หรือเลือกญาติพี่น้องมาเป็นกรรมการ ไม่ถือว่าเป็นส่วนได้เสียเป็นพิเศษ พูดง่ายๆคือ ผู้ถือหุ้นสามารถออกเสียงลงคะแนนเลือกตัวเองเป็นกรรมการได้ เพราะในทางปฏิบัติ ถ้าผู้ลงทุนตั้งบริษัทแล้วคุมบริษัทไม่ได้ เขาคงไม่อยากตั้ง
อ๋อ มีเหตุผลในทางปฏิบัติรองรับด้วยสินะ
ใช่ แล้วต่อมาก็เป็นเรื่องการแต่งตั้งและการพ้นจากตำแหน่ง โดยหลักแล้ว เฉพาะที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นเท่านั้น ที่มีอำนาจในการตั้งหรือถอดถอนกรรมการตามมาตรา หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ทีนี้มันมีข้อยกเว้นกรณีตำแหน่งว่างลงเพราะเหตุอื่น นอกจากการออกตามวาระ เช่น ตายหรือลาออกตาม หนึ่งหนึ่งห้าสามทับหนึ่ง กรรมการที่เหลืออยู่ คณะกรรมการสามารถเลือกคนมาแทนได้ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งห้าห้า แต่คนที่ตั้งมาแทนจะอยู่ในตำแหน่งได้แค่กำหนดเวลาที่กรรมการผู้จากไปนั้นชอบที่จะอยู่ได้เท่านั้น อาจารย์เน้นฎีกา สามหนึ่งศูนย์ทับสองห้าหนึ่งเจ็ด ประชุมใหญ่ด้วยนะ
ฎีกานั้นว่ายังไงเหรอเพื่อน
ฎีกา สามหนึ่งศูนย์ทับสองห้าหนึ่งศูนย์ บอกว่าถ้ากรรมการคนหนึ่งควรจะอยู่ได้ถึงสิ้นปี สองพั สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่เขาตายไป แล้วกรรมการที่เหลือเพิ่งจะมาเลือกคนใหม่แทนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย ถือว่าแต่งตั้งไม่ได้แล้วนะ เพราะมันเกินวาระที่กรรมการผู้จากไปควรจะอยู่ได้ ซึ่งขัดกับมาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า อีกเรื่องที่อาจารย์เตือนคือฎีกา สี่ร้อยห้าสิบสองทับสองพันห้าร้อยสิบแปด เรื่องการเรียกประชุมผู้ถือหุ้น ฎีกานี้ตัดสินว่าถ้ากรรมการเพียงคนเดียวเป็นผู้เรียกประชุมผู้ถือหุ้น ถือว่าการประชุมนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะการเรียกประชุมผู้ถือหุ้นต้องทำโดยคณะกรรมการ ไม่ใช่กรรมการคนใดคนหนึ่ง
โอ้โห แสดงว่าถ้าขั้นตอนการเรียกประชุมไม่ถูกต้อง การแต่งตั้งกรรมการที่เกิดขึ้นก็ไม่ชอบไปด้วยเลยสิเนี่ย
ถูกต้องเลย และถ้าเกิดกรณีที่กรรมการลดน้อยลงจนไม่ครบองค์ประชุมล่ะ ตามมาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กรรมการที่เหลือจะทำกิจการได้แค่ สอง อย่างเท่านั้น คือเพิ่มกรรมการให้ครบองค์ประชุม หรือไม่ก็เรียกประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นเท่านั้นทำกิจการอื่นไม่ได้เลย
แล้วถ้าซวยสุดๆ กรรมการตายหมดทุกคนเลยล่ะ
ถ้ากรรมการ ห้า คนตายเกลี้ยง เราไม่มีคณะกรรมการเรียกประชุมผู้ถือหุ้นได้ ทางออกคือ ผู้ถือหุ้นรวมกันไม่น้อยกว่า หนึ่ง ใน ห้า ของหุ้นทั้งหมด สามารถร้องขอให้กรรมการเรียกประชุมวิสามัญตามมาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ได้ ถ้ากรรมการไม่เรียกภายใน สามสิบ วัน ผู้ถือหุ้นก็เรียกประชุมเองได้ตามมาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หรืออีกวิธีคือไปขอให้ศาลตั้งผู้แทนชั่วคราวตามมาตรา เจ็ดสิบสาม ได้
โอเค อันนี้เคลียร์เลย แล้วเรื่องความรับผิดของกรรมการล่ะ ที่เราชอบเรียกกันว่า fiduciary duty
เรื่องหน้าที่ของกรรมการสำคัญมาก มี สอง เรื่องหลักๆ ในมาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่ง. หน้าที่ใช้ความระมัดระวัง duty of care กรรมการต้องใช้ความเอื้อเฟื้อสอดส่อง อย่างบุคคลผู้ค้าขายผู้ประกอบด้วยความระมัดระวัง สอง. หน้าที่ซื่อสัตย์ duty of loyalty ห้ามกรรมการค้าแข่งกับบริษัท เว้นแต่จะได้รับความยินยอมจากที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น อาจารย์ยังพูดถึงหลัก business judgment rule ด้วยนะ คือเวลาศาลจะตัดสินว่ากรรมการทำผิดหน้าที่ไหม ต้องดูณวันที่เขาตัดสินใจ ว่าเขาใช้ความระมัดระวังรอบคอบเพียงพอหรือยัง ไม่ใช่มาตัดสินจากผลลัพธ์ย้อนหลัง
แล้วถ้ากรรมการทำบริษัทเสียหายล่ะ ใครฟ้องได้บ้าง
ตามหลักมาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บริษัทจะเป็นผู้ฟ้องร้องเรียกค่าสินไหมทดแทนจากกรรมการ แต่ถ้าบริษัทไม่ยอมฟ้องเอง เพราะกรรมการอาจไม่ฟ้องตัวเองหรือพวกพ้อง กฎหมายก็เลยให้สิทธิแก่ผู้ถือหุ้นคนใดคนหนึ่ง หรือแม้แต่เจ้าหนี้ของบริษัท ฟ้องแทนบริษัทได้
งั้นผู้ถือหุ้นฟ้องได้ทุกเรื่องเลยเหรอ
ไม่ได้ทุกเรื่องนะ นี่คือจุดที่ต้องเน้นฎีกาเลย เพราะมาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ให้ฟ้องได้เพื่อเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเท่านั้น อาจารย์เน้น สอง ฎีกาที่เปรียบเทียบกัน คือฎีกา สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผู้ถือหุ้นฟ้องขอให้เพิกถอนการโอนที่ดินระหว่างบริษัทกับบุคคลภายนอก ศาลวินิจฉัยว่าผู้ถือหุ้นไม่มีอำนาจฟ้องตาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เพราะเป็นการฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมกับบุคคลภายนอก ไม่ใช่การฟ้องเรียกเอาค่าสินไหมทดแทน ฎีกา หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดห้าทับสองห้าห้าหนึ่ง กรรมการขายที่ดินให้ตัวเองกรรมการในราคาต่ำ ผู้ถือหุ้นฟ้องขอให้บังคับกรรมการโอนที่ดินคืนให้แก่บริษัทได้ ศาลมองว่าการคืนทรัพย์ถือเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ค่าสินไหมทดแทนตามหลักละเมิด แต่ถ้าเป็นการโอนให้บุคคลภายนอก ก็ยังฟ้องเรียกคืนไม่ได้อยู่ดี ต้องฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนจากกรรมการที่ทำเสียหายเท่านั้น
โอ้โห ละเอียดอ่อนมากเลยนะ ถ้าฟ้องคนนอกต้องให้บริษัทฟ้องเอง แต่ถ้าฟ้องกรรมการที่เอาไปเองก็เรียกคืนได้ในฐานะค่าสินไหมทดแทน
ใช่ แล้วอาจารย์ปิดท้ายด้วยมาตรา หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ถ้ากรรมการทำอะไรไปแล้ว ที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นอนุมัติแล้ว กรรมการคนนั้นก็ไม่ต้องรับผิดต่อผู้ถือหุ้นที่อนุมัติ หรือต่อบริษัทอีกต่อไป เหมือนเป็น safe harbor แต่ผู้ถือหุ้นที่โหวตไม่เห็นด้วยยังสามารถฟ้องได้อยู่ แต่ต้องฟ้องภายใน หก เดือนนับแต่วันที่ประชุมใหญ่อนุมัติ
โห ขอบคุณมากเพื่อน สรุปให้ฉันเห็นภาพชัดเจนเลย ต้องรีบกลับไปทวนฎีกาพวกนี้จริง ๆ
ฎีกา สามหนึ่งศูนย์ทับสองห้าหนึ่งศูนย์ ฎีกา สองสี่แปดหนึ่งทับสองห้าห้าสอง และฎีกา หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดห้าทับสองห้าห้าหนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ช่อง Cool Uncle นะคะ